สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับคุณครูเหมียว
สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะครูน็อตวันนี้นะคะมาพบกันอีกครั้งค่ะในหน่วยที่ สิบเอ็ด นะคะ เรารักชุมชนค่ะ วันนี้นะคะเป็นเรื่องที่สองแล้วค่ะครูน็อต
ใช่ครับ
เรื่องสถานที่สำคัญในชุมชนของเรานั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆในชุมชนของเราเนาะให้เด็กๆนะคะ ไปฟังเพลงชุมชนของฉันค่ะ ไปฟังเพลงกันเลยไปกันเล
ไปเลยครับ
ย
บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย บ้านฉันอยู่ในชุมชน ทุกทุกคนเป็นมิตรต่อกัน เรารักชุมชนของฉัน เพื่อนบ้านแบ่งปัน น้ำใจไมตรี ร่วมแรงร่วมใจรักษา ความสะอาดพาชุมชนงามดี โจรผู้ร้ายก็ไม่มี ชุมชนฉันนี้ มีสุขจริงเอ่ย
เราได้ไปฟังเพลงแล้วใช่ไหมครับคุณครูเหมียวอ่าเราเราได้รู้จักชุมชนว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะคุณน็อต ค่ะ
วันนี้ครูเหมียวคุณน็อตจะมีอะไรมาตอบว่า ในชุมชนของครูเหมียวหรือคุณครูน็อตนะครับ
ค่ะ
มีสถานที่ใกล้เคียงอะไรบ้างครับคุณครูเหมียวอ่า
ใช่ไหมคะในสถานที่ต่างๆในชุมชนของเราหรือว่าของคุณเหมียวเนาะถ้าอย่างเช่นบ้านของคุณเหมียวเนี่ยก็จะมีวัดค่ะคุณน็อตนะคะวัดโรงพยาบาลนะคะโรงเรียนสถานีตำรวจหรือตลาดนั่นเองค่ะซึ่งแต่ละที่เนี่ยเป็นสถานที่สำคัญนะคะคุณน็อตนะคะจะเป็นจุดรวมตัวของบุคคลต่างๆหรือว่าคนในชุมชนใช่ค่ะคุณน็อต
ใช่ครับ ครับ อ๋อ ใช่ครับ ในชุมชนใช่ไหมครับ อ่า ครูเหมียวครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับบทบาทหน้าที่ของแต่ละสถานที่มีจะควรจะทำอะไรควรจะไปอย่างทำอะไรครับครูเหมียวอย่างเช่นวัดล่ะครับครูเหมียวมีหน้าที่บทบาทอะไรครับคุณครูเหมียว
ค่ะ อ๋อ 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 วัดนะคะก็คือเราจะได้เห็นเนาะอย่างเช่นวันพระ ต่างๆใช่ไหมคะคนก็จะไปที่วัดกันเนาะอย่างเช่นการรวมกันของประเพณีต่างๆนะคะก็จะมีไปวัดไปวัดกันนะคะแล้วก็ไปทำบุญตักบาตรใช่ไหมคะเรามักจะไปรวมกันที่วัดนั่นเองค่ะคุณน็อต
ครับ ครับ อ่า ใช่ครับอ่า
ค่ะ
สองเลยคือโรงพยาบา
ใช่แล้วค่ะโรงพยาบาลตรงนี้เป็นส่วนสำคัญมากค่ะคุณน็อตนะคะหรือว่าบางชุมชนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโรงพยาบาลหรือไกลมากก็จะมีสถานีอนามัย
ล ใช่ครับ อ่าอนามัยครับ
ใช่ไหมคะ นะคะก็คือจะอยู่ใกล้ๆชุมชนของเราเลยนะคะจะคอยช่วยเหลือจะมีคุณหมออยู่ที่นั่น
ครับผม
นั่นเองค่ะเวลาเราป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยก็คือเราจะไปที่โรงพยาบาลนั่นเองค่ะคุณน็อต
ครับผมอ่าอันที่สามคือที่เด็กๆมาโรงเรียนอ่าโรงเรียนครับคุณครูเหมียว
มาประจำก็คือโรงเรียนของเราหรือหน้าที่ของเรานั่นเองนะคะก็คือเด็กๆจะต้องมาหน้าที่ของเด็กๆก็คือเรียนหนังสือเราจะมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนก็จะมี
ใช่ครับ สือครับ
เพื่อนๆใช่ไหมคะอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็คุณครูนะคะโรงเรียนนะคะก็คือจะช่วยให้เรานะคะได้ความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นนั่นเองค่ะคุณน็อต
ครับผม อ่าอันที่สี่คือเด็กๆจะอยากเรียนรู้คือการจับโจรครับครูเหมียวสถานที่คือสถานที่คือตำรวจครับคุณครูเหมียว
สถานีตำรวจใช่ไหมคะสถานีตำรวจนี่เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเนาะอย่างเช่นของหายหรือมีเหตุร้ายเหตุด่วนอะไรก็แล้วแต่นะคะก็คือจะให้คุณตำรวจเนี่ยมาคอยช่วยเหลือค่ะคุณน็อตนะคะ
ครับผม
คอยดูแลในชุมชนของเรานะคะให้มีความปลอดภัยช่วยเหลือบุคคลต่างๆใคร เกิดเรื่องเดือดร้อนนั่นเองค่ะคุณน็อต
ครับอ่าอันที่สี่คือห้าคือตลาดครับคุณครูเหมียว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะตลาดนั่นเองนะคะตลาดนี่เป็นแหล่งรวมชุมชนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดเย็นตลาดเช้านะคะอย่างเช่นคุณแม่เนาะ
ครับ ครับ
คุณแม่คุณพ่อเนี่ยจะไปจับจ่ายใช้สอยคือมาซื้อของตั้งแต่ตอนเช้าเพื่อให้เราไปทำอาหาร
ครับ
นะคะตลาดเป็นสิ่งสำคัญค่ะเพราะว่าเราจะมารวมกันอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสถานที่ต่างๆทุกสถานที่เลยค่ะคุณน็อตที่เราได้กล่าวขึ้นมานะคะก็คือมีความสำคัญทั้งหมดเลยซึ่งจะอยู่ในชุมชนของเรานะคะให้เด็กๆลองสังเกตเนาะคุณน็อตเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
ว่าบ้านของเราเนี่ยอยู่ใกล้ นะคะสถานที่สำคัญอะไรบ้างเออลองสังเกตดูนะอาจจะมีมากกว่าที่คุณเหมียวกับคุณน็อตพูดอีกเนาะอาจจะเป็นทั้งอำเภอใช่ไหมคะคุณน็อตที่เราเห็นเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
หรือว่าบางบ้านก็จะอยู่ใกล้สถานที่ ท่องเที่ยวหรือสถานที่สำคัญต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นบ้านเราแต่ละคนเนี่ยสถานที่อาจจะไม่เหมือนกันหรือว่าบางคนอาจจะบ้านอยู่ไกลสถานที่ก็อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้สถานที่ตำรวจหรือว่าอยู่ใกล้โรงพยาบาลอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าในชุมชนของเราเนี่ยที่คุณครูกล่าวมาก็คือสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันดูแลรักษา
อ่าครับแต่ช่วงนี้นะครับคุณเหมียวเนาะเราเป็นช่วงโควิด
นะคะ ใช่ค่ะ
สิบเก้า อยู่ใช่ไหมครับคุณเหมียวอ่าเราก็ควรรักษาดูแลตัวเองอยู่ในบ้านก่อนนะครับคุณเหมียว
ใช่ค่ะอยู่ใน ใช่ค่ะเราไม่ควรไปรวมกันในชุมชนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็คืออันตรายทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนก็แล้วแต่นะคะทุกที่ล้วนแล้วแต่จำจำกัดจำนวนคนเข้าไปเนาะ
ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็อยู่บ้านดูแลตัวเองนะคะ วันนี้นะคะครูเหมียวกับครูน็อตนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะลากันนะคะให้เด็กๆนะคะไปสำรวจเนาะ
ครับ
ว่าบ้านของเราเนี่ยใกล้สถานที่สำคัญอะไรบ้างนะคะแล้วอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอนะคะส่งมาให้ครูเหมียวกับครูน็อตดูนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย